สวัสดีค่ะ สุวนิชแสงกันหาค่ะ ที่นี่คือ Happy Farm ค่ะ บ้านนาสมัยหมู่ 11 ตำบลนาสมัย อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรค่ะ พื้นที่ทั้งหมด 7 ไร่ครึ่งค่ะ เราทำฟาร์มปศุสัตว์แยกส่วนออกไปประมาณ 3 ไร่ ที่เหลือก็คือบ่อปลาแล้วก็พืชผัก ก่อนที่จะทำเกษตรเราค้าขายค่ะ เมื่อก่อนทำขายเครื่องสังฆภัณฑ์ค่ะ ก็โควิดค่ะ โควิดปี 63 เราไม่ค่อยได้เดินทาง เวลาว่างเยอะก็เลยมาทำเกษตร อันดับแรกคือทำปศุสัตว์เลี้ยงวัว พอเลี้ยงวัวได้ประมาณ 2 ปีแล้วก็มาทำเกษตรผสมผสานค่ะ ขุดบ่อเลี้ยงปลา แล้วก็ทำปลูกพืชผักด้วยค่ะ ตลาดของเราส่วนมากจะเป็นขายในหมู่บ้าน เป็นคนในหมู่บ้าน มีแตง มีถั่ว แล้วก็ผักต่างๆค่ะ ที่เราเก็บไปตลาด มีพวกไก่ด้วย ไข่ไก่ แล้วก็พวกเป็ด พวกปลาปลาดุกค่ะ ส่วนมากที่นี่คือขายปลาดุก เนื้อวัวถ้าเป็นวากิวก็สุรินทร์ค่ะ สุรินทร์ก็จะมาซื้อเลยกิโลละ 130 ราคาไม่ตก ราคานี้ตลอด แล้วก็เขียงเนื้อแถวบ้านเขาก็มารับซื้อค่ะ แต่ปลาเราขายทุกวัน ปลาแล้วก็ผักพวกแตงพวกถั่วเนี่ยเราขายทุกวัน
ที่สร้างรายได้ได้ทุกวัน
ค่ะ สร้างรายได้ทุกวันคือปลา แล้วก็ผักในสวนที่เรามี ก็มีกล้วยด้วย กล้วยน้ำว้า กล้วยหอมก็มีค่ะ
ปลานี่เป็นปลาอะไร
ปลาดุกอุยค่ะ ที่เราขึ้นทุกวันคือปลาดุกอุย ค่ะ พื้นที่ปลูกพืชนี่ค่ะ 2 ไร่ครึ่ง ขุดบ่อทั้งหมด 4 บ่อ บ่อปลา มีบ่อรวม บ่อปลารวมหมายถึงปลาตะเพียน ปลาคราฟปลานิล เราจะรวมบ่อด้วยกันเพราะปลากินพืช แล้วก็มีกล้วยด้วย เราจะปลูกกล้วยรอบบ่อ บ่อปลาทั้ง 4 บ่อ ระหว่างกล้วยเราก็จะสับด้วยเนี่ยค่ะ เสริมด้วยมะพร้าวน้ำหอม ก้นจีบจากบ้านแพ้ว
ทำไมถึงเลือกเป็นกล้วย
ทำไมถึงเลือกเป็นกล้วย ได้ผลผลิตไว แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะ ประโยชน์ก็คือใบตองเราก็ขายได้ เราห่อขนมขายด้วย เอาปลาไปด้วย ห่อขนมด้วย ขนมมกข้าวต้มพัดที่เขาเฮ็ดไปนี่เสริมไปนี่ค่ะ ตอนนี้เมื่อเช้าเนี่ยเขาใส่ประโยชน์จากใบตอง แล้วก็จากกล้วย จากหน่วยกล้วย จากผลผลิตจากกล้วยนี่ค่ะ เพราะที่นี่เขาตัดหน่วยมันที่มันแก่จัดแล้วนี่เขากินหน่วยแล้วต้นมันก็เอาไปบดให้งัวอีกต่างหากเขาสิบ่ได้ถิ่มจักอย่างเลยค่ะ แล้วก็แตงนี่คือเขาต้องปลูก ช่วงนี้มันหน้าฝนก็เลยต้องคลุมผ้าพลาสติกเนี่ยค่ะ เพราะว่าคนงานเขาหน่อยบ่สามารถที่ควบคุมหญ้าได้แล้วก็ควบคุมความชื้นได้ เพราะว่ามันน้ำหลายเขาก็ดูแลง่ายซะ เพราะว่าคนงานเขาหน่อยค่ะเฮ็ดแต่ในครอบครัว 2-3 คนนี่แต่ที่นี่เขาคลุมผ้าในหนึ่งรอบคลุมผ้านี่เขาจะปลูกได้สามครั้ง ถ้านี่คือมันสิวายเฮาเก็บเบิดแล้วค่ะตัวนี้เฮามันจะวายแล้วพอเฮาเก็บเบิดแล้วเฮาก็ตัดต้นแล้วก็เฮาก็ ตากดินไว้แล้วก็เฮาก็จะปรุงดินใหม่ปรุงดินใหม่คือ เอาปุ๋ยคอกลงในหลุมในหลุมเก่ามันนี่แล้วก็เอาปูนขาว อาทิตย์หนึ่ง เฮาก็จังเริ่มปลูกใหม่ได้ค่ะที่นี่ กล้วยนี่บ่อนี่เป็นบ่อปลารวมค่ะตัวนี้ ปลาคาร์ฟมีปลาคาร์ฟปลาตะเพียนปลานิลอยู่ในบ่อนี่ที่เป็นปลากินพืชนะคะมีบ่อเดียวทั้งหมดมัน4บ่อส่วน3บ่อนั่นเฮาปลูกเฮาเลี้ยงปลาดุกอุย นี่แหละค่ะ ตัวนี้เป็นปลากินพืชอย่างเดียวโดยเฉพาะเลย2 ไร่ครึ่งเราทำแบบนี้หมดทั้งหมดเลย คือปลูกกล้วย ไม่อย่างกับปลูกซับไปเนี่ยค่ะนี่ อันนี้บัก เพชรปากช่องตัวนี้ เพชรปากช่องบักเขียบ ตากบัวคือต้องเฮ็ดบัวให้มันแห้งคืนนี่มันฝนลีนมาจังหน่อยมันละมีน้ำบัดนี้เฮ็ดบัวมันแห้ง ถ้าบัวแห้งแล้วเฮาก็ปูนขาวโรย ปูนขาวโรยให้ทั่ว ปูนขาวโรยแล้วบัดนี้เฮามีขี้งัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มเฮาอยู่แล้วขี้งัวมาลงพร้อม ได้1 อาทิตย์เฮาจังปล่อยน้ำลงค่ะบัดนี้ ปล่อยน้ำลงได้10 มื้อเฮาจังเอาปลามาลงบัดนี้ เฮาต้องตากบ่อทุกครั้งเพื่อว่าบ่ให้มันเกิดเชื้อโรคในน้ำนะคะเพราะว่าถ้าเฮาเอาปลามาลงแล้วมันเกิดเชื้อโรคแล้วปลาเฮาสิไปเบิดบ่อเลยบัดที่นี่มันสิดูแลบ่ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องตากบ่อทำความสะอาดบ่อให้มันได้ซะ บ่อน้ำตกตัวนี้ปลาดุกค่ะ เวลาเฮา จะจับขายคือเฮาต้องใส่อวนลากเท่านั้น เพราะว่ามันบ่อใหญ่ สูบน้ำออกจับแต่ตอนเย็นเพราะว่าเราไปตลาดตอนเช้า ตอนเย็นของทุกวันเราจะจับ ตำบักทั่วนี่สุดยอดกับทอดปลาดุก ปิ้งปลาดุก ตำบักทั่ว แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มนี่กับนี่เห็นบ่หอมๆนี่เพราะอีตูบ้าน นี่ค่ะนี่คือแตงชุดใหม่แตงกวาชุดใหม่ ที่กำลังจะได้ผลผลิต เปียกับปลูกแซมไปค่ะเพื่อว่าตัดบดให้งัว เดี๋ยวนี้คู่แข่งเนเปียคู่แข่งงัวคือตะกะแตน <laughs> ตะกะแตน ตะกะแตนญาติเนเปียงัวเดี๋ยวนี้ตะกะแตนเลี้ยงตะกะแตนเนเปียบ่พอขายค่ะโซนนี้คือปศุสัตว์ค่ะเลี้ยงวัว เลี้ยงวัว แม่ลูกอ่อนก็มีแม่ม้านก็มีมักแบบใดฮะเอา3 ตัวร้อย4 ตัวร้อย5 ตัวร้อยมีเบิดอยู่นี่อันนี้แยกยานมใหม่ๆนี่อันนี้เป็นสาวแล้วขาวๆนั่น ชาโลเล่ ดำๆนั่นบ้ากิวค่ะ เลี้ยงวัวเยอะต้องมีตัวช่วยนี่ค่ะผสมอาหารแล้วก็บด อยู่ในนี่มีหญ้าและฟาง ฟางนี่แหละค่ะฟางอัดก้อนที่เขาเก็บไว้ แล้วก็มี ไก่ไข่หน่อยตัวนั้นชุดใหม่อันนี้คือพอพันธุ์นี่ หัวแดงๆนี่พอพันธุ์ ฝากคนที่สนใจทำเกษตรคือ ต้องมีใจรัก ต้องมีเป้าหมาย มีเป้าหมายเราก็จะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไรเริ่มต้นยังไง ใจต้องรัก แดดไม่กลัว ฝนไม่กลัว <laughs> ร้อนก็ไม่กลัว <laughs> ต้องมีใจรักอย่างเดียวค่ะทำได้เลย แค่นั้นค่ะ เอาใจมาอย่างเดียวไม่ต้องเอาอย่างอื่นมา ช่องทางของการติดต่อนะคะ เบอร์โทร 086 263 2608 เนี่ยค่ะ มีช่องทางการติดต่อ LINE add LINE ก็ ID LINE ก็เบอร์นี้เลยค่ะ